ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้เราก็ฉีดยาฆ่าแมลงแล้วครับ ข้าวเราก็ได้ยี่สิบกว่าวันแล้วครับ เมื่อกินปุ๋ยดีก็ แมลงก็เริ่มมาเกาะครับ เราก็ฉีดไปครับ วันนี้เราก็ฉีดเจ็ดคนครับ เดี๋ยวเราฉีดยาแมลง ได้สักคืนหนึ่งพรุ่งนี้เย็นเราก็ไขน้ำทิ้งเลยครับ ตากเทือกให้แห้งแตกให้แห้งเลยครับ พอแห้งดีแล้วก็วิทน้ำใส่ปุ๋ยเที่ยวสองเลยครับ ถ้าเราไม่ไขน้ำทิ้งนี่ก็ข้าวก็จะแตกกอไม่ไม่ดีครับ แต่เราไข น้ำแห้งก็ข้าวก็จะแตกกอดีครับ อันนี้ก็ เริ่มแน่นหมดแล้วครับ ถ้าเราไม่ฉีดยาแมลงก็ข้าวจะไม่โตแล้วครับ เพราะกลางคืนเราวิ่งดูนี่แมลงมหาศาลครับ บินบึงไปหมดเลยครับ ไม่รู้ตัวอะไรเป็นตัวอะไรครับเราก็ใส่ยาน็อกไปด้วยครับ ข้าวเล็กนี่แล้วก็น็อกยี่ห้าใส่ไปครับ ปนกับยาดูดซึมไปครับ ฉีดทีก็อยู่ได้ยี่สิบกว่าวันครับ บางคนก็ว่าใส่ปุ๋ยแล้วเป็นไงพอได้ อาทิตย์ฝ่าไขน้ำทิ้งทำไมไขข้าวไม่แตกกอครับแตกช้าครับ ถ้าเราไขไปในสังเกตดูได้ครับไม่เกินสองวันครับแตกกอเห็นเห็นครับ แน่นตึกไปหมดแล้วครับ โดนยานอกไปก็ แมลงก็ตายทันทีครับ ดิ้นกระดักกระดักในน้ำนะครับ กินตายถูกตัวตายครับ ชาวนามีน้ำก็ทำไปครับ ตอนนี้ได้ยินราคาข้าวแล้วก็ ถูกครับ แต่คาดว่าเดี๋ยวเรา เก็บเกี่ยวก็อาจจะขึ้นบ้างนิดหน่อยครับ ก็ทำไปครับ เราก็ save ต้นทุนครับ ลงทุนให้น้อยลงไปกว่าเดิม แล้วก็ เหลือ ไล่ๆ หน้าที่แล้วครับ ครับก็ขอขอบคุณครับ ที่ติดตามชมคลิป ของผมเรื่อยๆมาครับ ขอบคุณครับ